ประวัติผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นายพมรพรหมกุลพรหม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในตำแหน่งวิศวกรโยธา สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร และดำรงตำแหน่งที่เกี่ยวกับวิศวกรโยธาสังกัดกรมโยธาธิการหลากหลายจังหวัด โดยรับราชการณองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตำแหน่งวิศวกรโยธา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่าง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิจนถึงปัจจุบัน นางสาววิมลรัตน์ฐานวิเศษ ผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน สำนักงานเลขานุการจังหวัดชัยภูมิ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายงบประมาณและพัฒนารายได้พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิจนถึงปัจจุบัน นางวิไลลักษณ์ภูลประสิทธิ์ ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในตำแหน่งครูสองโรงเรียนจตุรัสวิทยาคารพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนจตุรัสวิทยาคาร พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมเข้าทำงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเมื่อปี สองพันห้าร้ อยห้าสิบสอง ตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศเชี่ยวชาญรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมจนถึงปัจจุบัน นางบัญญัติเหล่าโพ หัวหน้าฝ่ายการเงินกองคลัง เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งหัวหน้าหมวดการคลัง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินจนถึงปัจจุบัน นางอัชราศรีนรงค์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการสำนักปลัด เกิดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีดเทศบาลเมืองชัยภูมิ เข้าทำงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการจนถึงปัจจุบัน นายทิตินัยใช้ไหวพริบ นายช่างโยธาอาวุโสกองช่าง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสอง เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งช่างโยธาสุขาภิบาลประคำ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งช่างโยธาเทศบาลพระทองคำ เข้าทำงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยตำแหน่งช่างโยธาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งนายช่างโยธาชำนาญงาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งนายช่างโยธาอาวุโสจนถึงปัจจุบัน นางสาวอมรัตน์แจ้งกลาง เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงานกองคลัง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีสอง พศ สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงานจนถึงปัจจุบัน นายประจวบละโหฐาน รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนกวางโจนศึกษา เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนกวางโจนศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนกวางโจนศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนกวางโจนศึกษา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนกวางโจนศึกษา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนกวางโจนศึกษาจนถึงปัจจุบัน นางสาวสุภัตราแจ่มใส ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสอง เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนร่วมราชวิทยานุกูล พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมจนถึงปัจจุบัน นางสาวอัมพรตาปราบ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนหนองสองห้องวิทยา พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคมจนถึงปัจจุบัน นางระเบียบมาลิดา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้า ร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งครูสองโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคมจนถึงปัจจุบัน นายเสน่ห์จ๋ายเจริญ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งครูสองโรงเรียนนครนายกวิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนนครนายกวิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคมจนถึงปัจจุบัน ว่าที่ร้อยเอกวิวัฒน์ประทุมวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบำเหน็จนรงค์วิทยาคมจนถึงปัจจุบัน นางวาสนาพลแสน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนคอนสารวิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เลื่อนระดับเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิจนถึงปัจจุบัน นางสายสมรคงโนนกอก ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนปางกู่จังหวัดศรีสะเกษ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนระดับเป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมจนถึงปัจจุบัน นางสุทัศนีธนศักดิ์ภูลชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหันวิทยา เกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านหันวิทยา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนบ้านหันวิทยา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการโรงเรียนบ้านหันวิทยา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหันวิทยาจนถึงปัจจุบัน นางดวงเดือนหมื่นสุรินทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนกอกวิทยา เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนหนองสังวิทยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนหนองสังวิทยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการโรงเรียนโนนกอกวิทยา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนกอกวิทยาจนถึงปัจจุบัน นางสาวทักษกร ทิติปกรณ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนกอกวิทยา เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในฐานะครู พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งครูสังกัดเทศบาลตำบลพิบูลมังสาหาร พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการโรงเรียนโนนกอกวิทยา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนกอกวิทยาจนถึงปัจจุบัน นางงามจิตพิรมยาน ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเพชรวิทยาคาร เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในตำแหน่งครูสองโรงเรียนเพชรวิทยาคาร พศ สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสามโรงเรียนเพชรวิทยาคาร พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์สองระดับหกโรงเรียนเพชรวิทยาคาร พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการโรงเรียนเพชรวิทยาคาร พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเพชรวิทยาคารจนถึงปัจจุบัน นางธนพร พรหมชนก พรโสพิน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเนินสง่าวิทยา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านค่ายวิทยา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านค่ายวิทยา พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนฉิมพีวิทยา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนเนินสง่าวิทยา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการโรงเรียนเนินสง่าวิทยา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเนินสง่าวิทยาจนถึงปัจจุบัน นายสรพงษ์เขากล้า ครูชำนาญการโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านท่าเริงรมย์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านชีลองใต้ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจนถึงปัจจุบัน นายเงินชนะพาน พนักงานขับรถยนต์ สำนักปลัด เกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งนักการภารโรง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์จนถึงปัจจุบัน นายยิ้มชาติชนะ ช่างไฟฟ้าโรงเรียนกุดน้ำใสพิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งนักการภารโรงโรงเรียนกุดน้ำใสพิทยาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำแหน่งผู้ช่วยช่างไฟฟ้าโรงเรียนกุดน้ำใสพิทยาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งช่างไฟฟ้าโรงเรียนกุดน้ำใสพิทยาคมจนถึงปัจจุบัน นายสมพงษ์รือชา พนักงานขับรถยนต์โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสาม เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งนักการภารโรงโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ตำแหน่งพนักงานบริการโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมจนถึงปัจจุบัน และนายจริตดีหามแห พนักงานขับรถยนต์โรงเรียนโนนกอกวิทยา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยสอง เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในตำแหน่งนักการภารโรงโรงเรียนโนนกอกวิทยา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งพนักงานบริการอัดสำเนาโรงเรียนโนนกอกวิทยา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์โนนกอกวิทยายนจนถึงปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ขอขอบคุณท่านผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานอย่างสุดความสามารถ คุณูประโยชน์และความดีที่ท่านบรรจงสร้างไว้ตลอดการทำงาน เราชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ จะระลึกไว้และจะสานต่อกิจอันดีงามต่อไปอย่างมุ่งมั่น เราขอมอบคำอวยพรให้ทุกท่าน ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มากด้วยบารมีทั้งปวง ประสบแต่กัลยาณมิตร และท่านจะยังเป็นครอบครัวองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิตลอดไป
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจสัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือน อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์